นะคะ
ความหมายของประตูชู้สาวหรือประตูเสน่ห์เขามาจากมาเหมือนกับสมัยก่อน
ค่ะ
เวลาสามีหรือภรรยาจะต้องการหนีเที่ยวตอนกลางคืน
<chuckles>
เขาไม่มีใครออกทางประตูหน้าบ้านกัน
หนีหลังบ้าน
เขาต้องหนีหลังบ้าน
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
นั่นคือประตูชู้สาว
เป็นกุศโลบายหลาย ๆ อย่างนะคะที่
ใช่ครับ มันเป็นที่มาแล้วก็เป็นชื่อเรียกเหมือนกัน
ที่มาที่ไป นะ อ่า รู้ รู้นะคะ สาม ด้านแล้วคุณผู้ชมคะ ด้านหน้าในการต่อเติม ด้านหลังในการต่อเติม ต่อเติมยังไง ด้านข้างต่อเติมยังไงให้ได้ทรัพย์ อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ จาก สาม จุดนี้ที่ถ้าเกิดเพิ่มมาแล้วเนี่ยจะได้ทรัพย์มากกว่าเดิม หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีทุนไม่ถึงที่จะต่อเติมทีเดียวเลยทั้ง สาม อย่าง
อันเนี้ยโดยปกติแล้วถ้าต้องการต่อเติมเขาจะต่อเติมแค่ส่วนส่วนหนึ่งก่อน
แค่ส่วนเดียวก็พอใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าแนะนำดีที่สุดก็คือต่อเติมส่วนหน้า
อ่า อันดับหนึ่ง
แต่ต้องดูด้วยว่าเราสามารถต่อเติมได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ดำเนินเรื่องได้หรือเปล่า
อ่า
มีเอ่อขัดกับข้อกฎหมาย
อืม
ข้อไหนบ้าง เนี่ยต้องไปดู
ค่ะ
ส่วนถ้าต่อเติมแล้วมีผลดีก็คือพื้นต้องสูงขึ้นมา ถ้าเป็นกรณีกรณีต่อเติมด้านหน้า
ค่ะ
อันเนี้ยต้องสูง แต่ที่เหลือคือต้องต่ำเป็น step step
อ
ได้หืนึ่งแน่นอนคือพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น
ม
ถ้าพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นก็คือทรัพย์ที่เข้าจะอยู่กับเรามากขึ้น นานกว่าเดิม
อ๋อ ค่ะ แล้ว
แต่ว่าครับ
อยู่ อยู่กับเรามากกว่าเดิม นานกว่าเดิม
นานกว่าเดิม
แล้วเก็บได้เนี่ยมันไปอยู่ตรงจุดไหนคะ
ตรงห้องน้ำครับ
เท่านั้น ตรงนั้นเลย
ใช่ครับห้องน้ำตามศาสตร์ก็จะพูดถึงตัวเก็บทรัพย์
ค่ะ ตัวเก็บทรัพย์ ตรง ตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ ตรงตัวเก็บทรัพย์
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรา เราจะทำให้พื้นตรงตัวเก็บทรัพย์มันต่ำ นั่นมันหมายความว่าเราสามารถเก็บทรัพย์ได้อยู่กับเรานานๆ
ใช่ครับ
อ๋อ แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ขั้นต่ำอยู่ที่สิบเซนห้องพื้นห้องน้ำใช่ครับพื้นห้องน้ำต้องต่ำไปสิบเซน
เออ โอ้ต้องสิบเซน ห้าม ห้ามน้อยกว่า ห้า เซน ถูกไหม
เอ่อถ้าเหมือนกับว่าสิบเซนนี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์ทรัพย์ที่เก็บเก็บได้
อ๋อสิบ เซนร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าอยู่ที่ห้าเซนก็คือห้าเอ่อห้าเซนอยู่ที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทรัพย์เข้ามาหนึ่งร้อยบาท เราต้องเสียโดยใช้เหตุก็คือห้าสิบบาท
อืม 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 แบบนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะเนี่ยแหละเป็นพื้นที่นะคะ สาม จุดสำคัญด้วยกันนะคะ ที่อาจารย์กันได้บอกและอยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย มีการต่อเติมกันสักนิดนึง ทำ ทำไมต้องต่อเติมคะ ต่อเติมเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมเงินเงินทองทอง เสริมความสุข เสริมทุกสิ่งทุกอย่างอะแหละที่คุณอยากจะได้ แต่ที่อยากได้ที่น่าได้มากที่สุดก็คือเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะคะ เข้ามาในบ้านนะคะ แล้วอาจารย์ก็แนะนำบอกว่าอันดับหนึ่งเลยคือหน้าบ้านที่ต้องต่อเติมมากที่สุด
ใช่ครับ
อันดับสองก็คือหลังบ้าน
หลังบ้าน
นะคะ อันดับสามก็คือข้างบ้าน ถ้ามีบริเวณบ้านนะคะ แล้วส่วนที่ต้องห้ามล่ะคะ ในการต่อเติมพวกนี้ต้องห้ามคุณห้ามทำเลยนะ อย่างเงี้ย
อ่ะ
มีไหมคะ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าต่อเติมเราอาจจะติดประตูเพิ่มหรือไม่ก็แยกห้องเป็นสัดส่วน
อืม
เพราะว่าการต่อเติมอย่างหนึ่งความหมายลึกๆของเอ่อลูกบ้านที่ว่าต้องการจะต่อเติมก็คือหนึ่งเราต้องการพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น
ค่ะ
เราต้องการจะแยกห้องเป็นสัดส่วน